ขั้นตอนที่จะเลี้ยงให้ผมนะครับ อ่า พอดีกล่าวไว้ตรงนี้เลย ขั้นตอนจะเลี้ยงให้ผม อ่า อย่างเช่นมีสิบบ่อนี่เนาะ มีสิบบ่อ มันคลอดทั้งหมดสิบบ่อถูกไหมครับ ก็นับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ เอาสักวันที่ยี่สิบในเดือนเดียวกันนะครับ นับไปเลยหนูคลอดหนูลูกนับ นับจากวันคลอดถึงหนึ่งเดือนหรือเดือนกว่าก็ได้ เราต้องดูว่าหนูมันตัวใหญ่บ่อน่ะเนาะอ่า
อืม
แล้วทีนี้สมมุติว่ามันคลอดทั้งเบิดสิบบ่อนี่ อ่าเฮาก็เฮาก็แยกออกมาถูกป่ะครับ อ่า สมมุติว่าสิบก็มีร้อยตัวเนาะสมมติร้อยตัว ห้ามเอาไปรวมกันทั้งหมดร้อยตัว ต้องแยกชายหญิงคือผู้เมียไว้ให้ผมนะครับ อย่างเงี้ยถึงจะ
แยกออกไว้
ถึงจะโอเคนะครับ อันนี้คือบอกให้ฟังเลยนะครับ การจะไปรับซื้อนะครับบ่แม่นว่าจะอ่าบ่รู้ว่าตัวใดตัวผู้ตัวใดตัวแม่มันงงไงครับ
มันต้องมันต้องจัก
บางทีหนูสามสี่เดือนเนี่ยที่ผมจะไปรับนี่ บางทีการเดินบางทีมันลอยเอากัน
อืม
การเดินทางเนี่ย คนอ่าเฮาเฮาเดินทางบางเทื่อมันมันคลอดเสร็จมันก็เป็นคือคือมันลำบากต่อการเคลื่อนย้ายเอาง่ายๆเลย อ่าสวัสดีครับ หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์ม ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สาม หก สอง แปด แปด ห้า นะครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่อำเภอสร้างคอมนะครับ จังหวัดอุดรของเรานี่เองนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณแม่อะไรครับ
คุณแม่สนอง
ครับผม คุณแม่แนะนำตัวหน่อยครับ อยู่ที่ไหนเอ่ย
คุณแม่อยู่บ้านยวด
อ่า
บ้านยวด
ตำบลบ้านยวด
ครับผม
อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธาน
คีรับผม แม่อยากจะถามว่า ตอนนี้แม่เฮ็ดอาชีพหยังน้อปกติครับ ตั้งแต่กี้
ตั้งแต่กี้แม่ก็ทำนาเฮ็ดสวนพลูนี่ล่ะ
เท่าซุมื้อนี้ อ่า ครับ สวนพลู
ก็เลยหันมาอยากเลี้ยงหนูลองเบิ่ง
อ่า อ่าเดี๋ยวอั่นสวนพลูนี่ อ่า เลี้ยง เฮ็ดมาโดนปานใดครับ
เจ็ดแปดปีแล้วแหม
เป็นจั่งใดครับผม
แปดปีแล้ว
เป็นจั่งใดความรู้สึก
ก็ ก็ดีคือกันนั่นล่ะ
อ่า
ดีอยู่
ดีคือกัน
ดีคือกัน
อ่า บัดนี้คิดจั่งใดจั่งอยากมาเลี้ยงหนูแม่
คิดอยากเลี้ยงหนูอยู่ติก็อยากเลี้ยง เห็นเพิ่นเลี้ยงก็อยากเลี้ยงเห็นเพิ่นได้น่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ก็อยากเลี้ยง
ครับผม แล้วบัดนี้เห็นหนูเราเป็นจั่งใดครับ ความรู้สึก
ก็ดีอยู่หนูก็ดาย
<laughs>
<laughs>
ครับผม ก็โอเคอยู่เนาะแม่เนาะ
ก็โอเคอยู่
แยกได้
จับบ่
ก็จับเนาะ ที่อันนั้นหนู จับเขย่าลงสิเด้อครับ มาย้ำใกล้ๆ ถอยไปอีกจักหน่อย เออ อ่า
พ่อ
อ่า โอเคลงเลย
อ๋อ
อืม
ทำคุณเด้ออีหลาบักหลาเอ้ย
สิบขา
แรกๆมันเข้าได้อยู่แล้วหนู
พูดทอดพุ่นหรือบ่
อืมมาสิล่ะ
เนี่ยงานอีหลีเติน
ใช่ ต่อบ่อละตัวครับตัวนี้ป่า ลงมานู้นทางนู้น
ถ้าคุณถ้าคุณจะนี่จ้ะถ้าพี่
ทางพุ่น
โอ้แค่นี้บ่ ไป ไป
นี่ก็ไป
ลุกดิ
บุหลมหลม ลงไป ที่นี่ละคำคุ้นเด้อดูออกเท่าละสิบพุ่นน่ะ
หกเดือนนี่ว่าซื้อไปบ่ได้หนูไปพุ่นครับ
ให้จับหางหนูบ่นี่
เนี่ย
แม่นจ้ะ
โอ้ยคือดีตายห่าเลย
บ่ต้องนี่เด้เขาก็จับนี่เด้
ไอ้ เอ้
เขาก็จับหางไปนี่ อืม เขาก็จับเป็นสีขึ้นมา
เออ
เวลาจับให้ให้ให้เอานี่จับตรงนี้มันนะครับ
เออ
จับตรงนี้มันปึ๊บโอเคนะ
เออบีบเข้าไป
พอจับปึ๊บขึ้นมาปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
เขาก็จับตรงนี้มันแบบนี้
นี่ก็บ่กัด
ปึ๊บนี่ วิธีดูหนูพอรู้หรือยังครับ อ่ะจะบอกครับวิธีดูหนูอ่า
บ่แล้ว
หนูเพศเมียครับเห็นบ่
เออ
หนูเพศเมียจะมีรูสองรูนะครับ รูใต้หางแล้วก็รูบน
เออ เออ
อ่าเนื้องอกเห็นบ่แม่ อ่าเห็นเนื้อเห็นรูมันบ่
เออ
เห็น
อ่าอันนี้เพศเมียนะครับ
อืม
เดี๋ยวจะให้ดูเพศผู้กัน
เออจับหางมัน
จับขึ้นมาปั๊บ จับหางเขาก็จับตรงนี้ อ่าส่วนหนูเพศผู้ป่ะนี่ เพศผู้ มันมีติ่งเหมือนกันเห็นไหมครับเพศผู้นะครับ
อืม
เพศเมียนะครับเพศผู้เนี่ยจะมีรูบนรูใต้ใต้ใต้โคนหางเหมือนกัน
อืม
ก็เรียกรูทวารนั่นเองนะครับ
อืม
แต่ อ่าหนูเพศผู้ สังเกตว่า บนเนื้องอกจะไม่มีรูเห็นบ่ อ่าเห็น
อืม
อืม
ไหมครับ อันนี้คือหนูเพศผู้เห็นไหมครับ อ่าอันนี้คือหนูเพศผู้ครับโอเค เรียบร้อย แล้วทีนี้นะครับ ผมจะพูดให้ฟังนะครับตา
อืม
อ่า ขั้นตอนที่จะเลี้ยงให้ผมนะครับอ่าพอดีกล่าวไว้ตรงนี้เลยขั้นตอนจะเลี้ยงให้ผม อ่าอย่างเช่นมีสิบบ่อนี่เนาะ
อืม
มีสิบบ่อ มันคลอดทั้งหมดสิบบ่อถูกไหมครับ ก็ นับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ เอาสักวันที่ยี่สิบ ในเดือนเดียวกันนะครับ นับไปเลยหนูคลอดหนูลูกนับ นับจากวันคลอดถึงหนึ่งเดือนหรือเดือนกว่าก็ได้เราต้องดูว่าหนูมันตัวใหญ่บ่นะเนาะอ่า
อืม
แล้วทีนี้สมมุติว่าคลอดทั้งเบิดสิบบ่อนี่อ่าเท่ากับ เท่ากับแยกออกมาถูกป่ะครับ อ่าสมมุติว่า สิบก็มีร้อยตัวเนาะสมมติร้อยตัว ห้ามเอาไปรวมกันทั้งหมดร้อยตัว
อืม
ต้องแยกชายหญิงคือผู้เมียไว้ให้ผมนะครับอย่างเงี้ย
อืม
ถึงจะ
แยกออกไว้
ถึงจะโอเคนะครับ อันนี้คือบอกให้ฟังเลยนะครับการจะไปรับซื้อนะครับ
อืม
บ่แม่นว่าจะ อ่าบ่รู้ว่าตัวใดตัวผู้ตัวใดตัวแม่มันงงไงครับ
เออมันต้องมันต้องจัก
บางทีหนูสามสี่เดือนเนี่ยที่ผมจะไปรับ บางทีการเดินบางทีมันลอยเอากัน
อืม
การเดินทางเนี่ย คน อ่าเฮาเฮาเดินทางบางเทื่อมันมันคลอดเสร็จมันก็เป็นคือคือมันลำบากต่อการเคลื่อนย้ายเอาง่ายๆเลยอ่าอ่าอันนี้คือพูดให้ฟังนะครับอ่า อ่าโอเค แล้วที่นี่ <coughs> มาเบิ่งระบบน้ำเนาะพ่อเนาะ
นะ
ระบบน้ำของคุณพ่อ อ่าตัวนี้นะครับ
อืม
ของคุณพ่อก็จะ อันนี้คือ เป็นท่อใยหินแปดนิ้วเนาะ
เออ
แปดนิ้วคือ ก็ถือว่าโอเคครับแปดนิ้วสูงสิบสี่เซนที่จริงนะครับสิบสี่เซนแต่ตัวนี้ครับขอให้ ลดลงมาเป็นสิบเซนลงไปอีกนะครับ
เออตะกี้กันซั่นล่ะตะกี้น้อยายเห็นบ่
ตรงนี้ อ่า อ่าตัวนี้สูงโพดนะพ่อ
เออ
มันสูงโพดแม่นบ่
เออ
แม่นครับ ต้องให้มัน
ตะกี้ตัวนี้มันสูงเนี่ยตัดออกอยู่พี่เด้
บ่บ่ต้อง
ตัวตัวเออตัวนี้บ่
นี่พอดีแล้วนี่ถือว่าแต่ว่าตัวนี้ต่ำตัวนี้ตัวนี้สูงโพดคือกัน
เอาตัวนี้ต่ำลงอีก เออ
ต้องให้มันลงไปสมมุติว่าตัวนี้สิบสี่ลดลงสี่เซนครับให้มันอยู่ข้างในเวลาหนูมัน
เออ เออ เออ
ลงไปกินน่ะเวลากดน้ำนี่
อืม
ถ้าน้ำแห้งนี่คือมันมันก็จะกระเซ็นออกมาสมมุติ ท่านใดที่เป็นแท่งพักใหญ่ๆเนาะ
อืม
โอ้
มันจะฉีด
มันสิเกลี้ยกออกไปทางพุ่นบ่
อ่าแล้วที่นี่ตรงเนี้ยคือ
มัน
รูระบายน้ำเราเรา
มันมันน้อย
เราทำท่อ พี วี ซี ลงข้างล่างเจาะเป็นสองรูเนาะนะครับ
อืม
ต่อไปเนาะพ่อเนาะ
อืมต่อไป
อ่าบ่อของพ่อก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่าอ่าแล้วระบบน้ำท่อ พี วี ซี อ่าฝั่งนี้ก็ถือว่าวางระบบได้ดีเนาะแม่เนาะนะครับ โอเคเลยนะครับ ถังพักน้ำอยู่ตรงนู้นใช่ไหมพ่อ
เออห้องน้ำ
อ่า
มีว่าวอยู่ตัวหนึงอยู่
อ่ามีวาล์วตรงนั้นนะครับ
เวลาทางนี้เสียกับปิดหันซ่อมนี่มันมา
อ่า ถือว่าไม่แรงมากน้ำไม่แรง
เออน้ำมันก็มันต่ำ
โอเคอยู่ถือว่าโอเคครับ
อืมเขา ก็บ่แห้งหลายดอกมันคันแห้งหลายมันพากเลยมันบ่
อ่า มันก็พากออกมาแม่นะครับ
มันแห้ง
แล้วฝานี่ก็คือฝา อ่าสี่มิลอยู่ในร่มถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยฝาสี่มิลฝาแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเนาะสี่มิลนะครับ
อืม
แล้วก็มีมีตัวนี้ไว้แง้มดูเนาะนี่
ก็บ่ฮ้อนบ่ เออ
ถือว่าโอเคเลยนะครับแมบแมบนี่ครับ โอเคในในระดับถือว่าโอเคเลยนะครับ
ที่เฮ็ดไม้เด้เลยบ่เอาไม้ไม้พับได้
แล้ว อ่าแล้วอาหารอ่าลูกเตรียมมาให้เนาะพอเนาะ
เออ
อ่าลูกก็จะเตรียมอาหารมาให้ จะพูดเรื่องอาหารการเลี้ยงหนูพ่อ เลี้ยงหนูมีสองแบบอ่ะเลี้ยงหนูแม่แม่มาทางนี้
ยายฟังบ่ ยายเป็นผู้ที่เลี้ยงตาบ่ได้นอนอยู่นาพุ่นนี่ตายายสิเบิ่งอยู่บ้าน
อ่า เอาบ่
ให้เราเว้าเราฟังคักๆโลดว่า
การ การเลี้ยงหนูมีสองแบบ
อืม
อ่าแบบแรกน่ะ แบบประหยัดแต่ใช้เวลานานกว่าจะได้ผลผลิต กว่าจะได้ขาย คือสมมุติว่าเราบ้านเราเฮ็ดไร่เฮ็ดนาถูกบ่ครับ
เออ
ผสมได้ผมไม่ว่าแต่อย่าขาดหัวอาหารเนาะ
อืม
นะครับ คือบางบางท่านน่ะ แบบบ่อยากซื้อเลยนะครับบ่อยากซื้ออาหาร
อืม
เลี้ยงแปดเดือน หนูน้ำหนักยังไม่ท่ายังไม่เท่าหนู หนูสองเดือนเลย
อืม
อืม
หนูสามเดือนเลย
ขาดหัวอาหาร
มันขาดหัวอาหาร ก็เหมือนเราเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อะ อันไก่บ้านก็กว่าสิใหญ่เนาะ
เออแม่นอยู่
อ่า คือไก่พันธุ์น่ะ
คือไก่พันธุ์ไข่คือกันหัวอาหารขาดไข่บ่ได้คือกันเด้
แม่น บ่ได้คือกัน อ่า อันนี้
เห็นบ่ซุมื้อนี่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบหัวอาหารมันเหลือเฟือ
อา นั่นแหละครับพ่อ คือ
แต่หัวอาหารมันก็หลายรุ่นเด้รุ่นไก่ไข่รุ่นไก่สามเดือนรุ่นไก่น้อยก็มีเฮาเลือกเบิ่งเฮาต้องเบิ่งให้มันถูกเด้
ใช่ อา อา แม่นครับ
อืม
แม่น
หัวอาหารนี่เพิ่นว่าสิซื้อหัวอาหารหัวอาหารเราบ่ได้
ถูกครับ
มันต้องมีสูตรของมันอยู่
ถูก แล้วพ่อคิดสังเกตเอาไก่เอากับหนูใส่กันล่ะ
เออ เออ
แล้วเราซื้อสมมุติว่าอยากได้แต่ข้าวปลายมาให้หนูเนาะ
เออ
กับไก่ ไก่ก็กินข้าวปลายคือกันแม่นบ่ แล้วเขาบ่ เขาบ่ให้ผลผลิตเราเดะบาดนี้
อืม
อ่า อันนี้คือ คือ คือไอ้แนะนำให้ฟังว่าเราจะเลี้ยงแบบให้จำหน่ายไวหรือว่าเลี้ยงเรื่อยเรื่อยแต่ประหยัดต้นทุนก็ลองเบิ่ง
อืม
เราถ้ามาคำนวณดูแล้วนี่ผมว่าเลี้ยงแบบหัวอาหารเนี่ย มันประหยัดกว่าอีก ประหยัดเวลา อ่า ได้ ได้ผลผลิตเร็ว
อืม
อ่า นะครับ
เป็นหัวอาหารหัวขาว
จะดีกว่านะครับ คือผมทดลองแล้ว ไอ้ผมมี มีข้าวโพด อาหารปลาดุก อาหารหมูเนาะผสมกัน
อืม
ต่อเดือนนี่สิบห้าบาท สิบห้าบาท
อืม
เดือนหนึ่ง อ่า เดือนหนึ่งอะสิบห้าบาท มันตกกินต่อ ต่อโตนะ อ่า สามเดือนได้ขายก็แค่เท่าไหร่กี่บาทเองนะครับเจ็ดสิบกว่าบาทเนาะ
อืม
สี่สิบห้าบาท
อ่าสี่สิบห้าบาท มันก็ถือว่ามันคุ้มกว่า กว่าเราไป สมมุติว่าซื้อข้าวมาให้แต่ข้าวกินน่ะ หนูสิยาว สิหลอด สิบ่ใหญ่ มันสิกลายเป็นหนูบ้าน
อืม อืม
มันก็กลาย เราก็ราคาก็ไม่ได้
อืม
คือเวลาผู้ไปต่อแล้วก็ผู้เลี้ยงก็ไม่พอใจเวลาเรามารับ โอ๊ย อ่า มารับซื้อก็มันซื้อบ่ได้ ถูกบ่ครับมันก็บ่ได้ตามเกณฑ์ว่าซั้น
อืม
ได้ตามเกณฑ์เขา
ซะนะครับ อ่าอ่า นะครับผม
สู่เรื่องหัวอาหารบ่ได้
แม่นครับ
ถูกต้อง
อ่า
หยังคือกันล่ะแต่ว่าอย่าขาดหัวอาหารแต่ว่าอาหารเสริมมันก็มีนิดๆหน่อยๆ
แม่นครับแม่นครับผม
แม่นบ่ จั่งข้าวโพด
แม่นครับ
มันจั่งซี้บ้านเราอ้อยจั่งซี้แม่นบ่
แม่นครับ ครับผม
แต่ว่าอย่าขาดหัวอาหาร
อย่าขาดหัวอาหาร
ถูกต้องครับ แม่นครับอ่า
อืมแน่นอน
ครับ
ปลาคือกัน
อา
บาดนี้อันนั้นเด้บาดโอ้ในข้าวโพดมาหลายบ่
<chuckles> เอา เอามาอยู่ครับสอบหนึ่งเอามาให้
กระสอบหนึ่งยี่สิบห้าโล
อา
อืม
ถ้ากระสอบเลยก็ยี่สิบห้า
เราสิได้หาซื้อง่ายว่า
บาดนี้คันเบิดเราไปหาซื้อไสล่ะบัด
ไปซื้อจั่งใดนำร้านเกษตรมีอยู่บ่
อยู่ไสล่ะบัดอยู่ไสล่ะบัด
มีครับ แต่ อ่า ซื้อกับผมก็ได้ หรือจั่งใดก็สั่งมาเดี๋ยวผมมาแล่นมาส่งให้ก็บ่ไกลแต่สั่งมาทีละหลายหลายแหน่จักหน่อย
อืม
อืมมาก็บ่คุ้มค่าน้ำมัน
<laughs> โดนๆ
แม่น
มันหน่อย
แล้วก็
อ่า
แม่นบ่
มาเทื่อแม่นบ่ไปอยู่
จักสิบ ครับ
จ้ะ
บัดนี้แม่ สุดท้ายครับแม่อยากจะฝากหยังครับกับคนที่อยากเลี้ยงหนูคือแม่นี่นะครับ อยากจะฝากหยังบ่
แม่ก็ อยากฝากผู้ใดอยากเลี้ยงก็เลี้ยงก็ดีอยู่
อา คิดว่า โอเคอยู่แม่นบ่แม่
คิดว่าโอเคอยู่ดีอยู่ดอก <laughs>
<laughs> โอเค ครับบัดนี้อยากถาม อั่น แม่ อ่า หนูซุมื้อนี้ เป็นจั่งใดหายากบ่
หนูซุมื้อนี้มัน มันหายากตั่ว
หายากแม่นบ่
หายาก
อ๋อ
หายาก
อ่า คิดว่าเลี้ยงเนี่ยคือ คน คนหากินหนูแล้วก็คนเลี้ยงนี่เป็น มัน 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 ความรู้สึกแม่จั่งใดครับ กับเหมือนแต่ก่อนน่ะเขาหากินหนูแม่นบ่ครับ บัดนี้มาเลี้ยงเอง แม่คิดว่าการเลี้ยงหนูในฟาร์มนี่กับ อ่า แบบหากินเองนี่ความแตกต่างกันเป็นจั่งใดแม่ว่า
มันก็แตกต่างกันอยู่หั้นล่ะ
อืม
มันหากินยากแหมซุมื้อนี้
อ๋อ ครับ
หากินยาก
เอาง่ายง่ายเนาะว่าหนู หนูป่า หนูบ้าน หนูนาเนี่ย มันกินได้แค่ฤดูเดียวเนาะ ฤดูหนาว
กินได้ฤดูเดียวฤดูหนาวเท่านั้นล่ะ
อา ครับผม แต่ฤ
ต่อไปก็บ่มี
อ่า อ่า ระบบฟาร์มปิดของเรานี่กินได้ทั้งปีเนาะ
กินได้ทั้งปีกินได้ตลอดหั้นแหล้ว
มันตลอด อ่าครับผม สุดท้ายครับบัดนี้ สุดท้ายเด้อบัดนี้ สุดท้าย โอเคนะครับ ไม่ฝากอะไรแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่า จับจับครับผม อ่า ยื ยืนหน่อย อ่า ถอยถอยนิดนึงครับ ฝากฟาร์มหน่อยแม่ แม่ชื่อฟาร์มอะไรครับ
แม่ชื่อฟาร์มแม่สนองพินทุนิบาต
อ่า ฟาร์มเนาะ อยู่บ้านเลขที่อะไรครับ
บ้านเลขที่เจ็ดเก้าบ้านยวก
ครับ อ่า
ตำบลบ้านยวก อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี
ครับ
จ้า
ไปมาไม่ถูกก็อย่าลืมโทรมาเบอร์นี้ได้นะครับ
โทรมาเบอร์นี้ได้ ไปไม่ถูกมาไม่ถูกนะ
ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ อ่า มาส่ง อ่า หนูคุณแม่นะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ
จ้า